ลองมาดูสวัสดีค่ะ เครื่องบินถือเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยและรวดเร็วที่สุดในปัจจุบันนี้ แต่หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น โอกาสที่จะรอดชีวิตก็น้อยลงเช่นกันนะคะ แถมบางครั้งหายไปทั้งลำอย่างเป็นปริศนา ทำให้ชวนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้น อันดับที่เจ็ด การหายไปของฝูงบิน สิบเก้า บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ฝูงบิน สิบเก้า คือชื่อเรียกฝูงบินทิ้งระเบิด ที บี เอ็ม Avenger ห้า ลำของสหรัฐอเมริกา ซึ่งหายไประหว่างการบินทดสอบหลังบินออกจากฟอร์ตลอเดอร์เดลในฟลอริดาเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยการบินครั้งนี้นำโดยนักบินประสบการณ์สูงอย่างชาลส์เทเลอร์ แม้ประสบการณ์สูงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆ หลังเริ่มทดสอบการบินได้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง นักบินก็ได้รายงานที่ศูนย์วิทยุว่าเกิดเหตุสภาวะแปรปรวน ไม่สามารถระบุตำแหน่งพื้นที่เบื้องล่างได้เลย แย่แล้วล่ะสิ โดยเทเลอร์ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นผ่านการสื่อสารทางวิทยุว่า เข็มทิศทั้งสองของเครื่องไม่สามารถทำงานได้ปกติ แม้ว่าทางศูนย์ภาคพื้นจะมีความพยายามในการช่วยระบุตำแหน่ง แต่ก็ไร้ผล เพราะฝูงบินทั้งห้าก็ไม่สามารถจับทิศทางได้อยู่ดี ในที่สุดเครื่องบินทั้งห้าลำพร้อมนักบิน สิบสี่ ชีวิตก็ล้มเหลวในการลงสู่พื้นดิน และพุ่งดิ่งลงสู่พื้นน้ำเบื้องล่างแทน และไม่มีใครได้พบแม้แต่เศษซากอีกเลย ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือ เหล่าเครื่องบินค้นหา พี บี เอ็ม ของกองทัพเรือ พร้อมนักบินอีก สิบสาม นาย ที่รับหน้าที่ค้นหาร่องรอยของฝูงบิน สิบเก้า ก็กลับหายสาบสูญไปด้วยเช่นกัน ซึ่งคาดว่าคงมีจุดจบไม่ต่างกับฝูงบิน สิบเก้า นั่นเอง เพื่อนๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นกันแน่อันดับที่หก ปริศนาสะเทือนใจ สายการบินแอร์ฟรานซ์ เครื่องบินแอร์บัสรุ่น เอ สามสามศูนย์ ของสายการบินแอร์ฟรานซ์ เที่ยวบิน สี่เจ็ดเจ็ด มุ่งหน้าออกจากกรุงริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล สู่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันเก้า แต่ก็ไม่อาจพาผู้โดยสาร สองร้อยสิบสี่ ชีวิต และลูกเรืออีก สิบสอง ราย ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ จากการสืบสวนระบุว่า เกิดผลึกน้ำแข็งก่อตัวในท่อของเครื่องบิน ทำให้ขัดขวางการทำงานของระบบออโต้ไพลอต จนกระทั่งระบบไม่สามารถทำงานได้ ด้วยเหตุนี้ เครื่องบินจึงทิ้งดิ่งตัวลงปะทะกับพื้นน้ำของมหาสมุทรแอตแลนติก ทำให้ผู้โดยสาร และลูกเรือทั้งหมดไม่อาจรอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เลย และกล่องดำถูกค้นพบในเดือนพฤษภาคมในปี สองพันสิบเอ็ด พร้อมกับร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ในเครื่องบิน และมีผู้สูญหายอีก เจ็ดสิบสี่ คนที่ยังหาไม่เจอจนกระทั่งทุกวันนี้ อันดับที่ห้า ปริศนาการหายไปของเครื่องบินสตาร์ดัสต์และรหัสปริศนา เครื่องบินสตาร์ดัสต์ของสายการบิน British South American Airways หรือ บี เอส เอ เอ ภายใต้การบังคับของกัปตัน เรจินัลด์ คุก นักบินที่มีชื่อเสียง นำเครื่องออกจากกรุงบัวโนสไอเรส ประเทศเอเจนตินา ในวันที่ สอง สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยบินเข้าเทือกเขาแอนดีส เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังกรุงซานดิอาโก ประเทศชิลี แต่ก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ที่น่าแปลกใจคือ การติดต่อครั้งสุดท้ายที่เป็นรหัสปริศนาใจความว่า สแตนเด็ก มันคืออะไรกันแน่ และมีหลายคนพยายามแกะความหมายของรหัสดังกล่าว มาตลอดหลายสิบปีหลังเกิดเหตุการณ์ แถมยังมีการคาดเดาถึงสาเหตุที่ทำให้สตาร์ดัสต์บินไปพบจุดจบ ไม่ว่าจะเป็นการถูกโจมตีจากมนุษย์ต่างดาว ไปจนถึงการก่อวินาศกรรมทางอากาศ หรือการตั้งใจระเบิดเครื่องกลางอากาศ เพื่อทำลายเอกสารทางการทูตที่ผู้โดยสารรายหนึ่งนำขึ้นเครื่องมาด้วย และการคาดการณ์ที่ดูน่าเชื่อถืออีกอย่าง คือเครื่องบินอาจบินเข้าสู่เทือกเขาที่มีการเลื่อนไถลในแนวดิ่งของหิมะ ทำให้เครื่องบินตก และซากเครื่องบินถูกหิมะฝังกลบไว้ และทฤษฎีนี้ก็ดูมีเหตุผลมากขึ้น เมื่อ ห้าสิบ ปีต่อมา มีนักปีนเขาชาวอาร์เจนตินาได้พบเศษชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ พร้อมกับเศษซากของเสื้อผ้า ระหว่างการปีนยอดเขาทูปันกาโตของเทือกเขาแอนดิสนี่เอง อันดับที่สี่ ปริศนาการหายไปของเครื่องบินสตาร์ไทเกอร์ เครื่องบินสตาร์ไทเกอร์พร้อมผู้โดยสาร ยี่สิบห้า ชีวิต ของสายการบิน British South American Airways ที่บินออกจากเกาะซานตามาเรีย ประเทศโปรตุเกส เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่เกาะเมอร์วิลดา เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ท่ามกลางสภาพอากาศค่อนข้างเลวร้าย เนื่องจากลมพัดแรงจัด โดยหนึ่งในผู้โดยสารที่มาด้วยก็คือฮีโร่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งของสหราชอาณาจักรพลอากาศโทเซอร์อาเธอร์ โคนิงแฮม เจ้าสตาร์ไทเกอร์นี้ออกบินพร้อมกับเชื้อเพลิงที่เหลือเฟือ แต่กัปตันต้องบังคับเครื่องบินให้บินต่ำลง เพื่อที่จะเลี่ยงการต้านกระแสลม โดยบินตามเครื่องบินขนส่งแลงคาสเทรนออกมาไม่ทิ้งห่างกันนัก จากระยะทางที่น่าจะกินเวลาบินราว สิบสอง ชั่วโมง เครื่องบินแลงคาเทรนกลับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ แต่เจ้าสตาร์ไทเกอร์นั้นไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลย หลังจากเกิดเหตุมีคนคาดการณ์ว่า อาจเกิดจากการที่บินระดับต่ำเกินไป ประกอบกับกระแสลมแรงจัด พัดให้สตาร์ไทเกอร์ร่วงลงสู่พื้นมหาสมุทรเบื้องล่าง หรืออาจเป็นการทำงานที่ขัดข้องของมาตรวัดระดับความสูง บวกกับความเหนื่อยล้าของนักบินจากชั่วโมงบินที่ยาวนาน ทำให้เกิดความผิดพลาด บังคับเครื่องบินสตาร์ไทเกอร์พุ่งลงสู่พื้นน้ำก็เป็นได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอันใดก็ทำให้ทั้งเครื่องบินและผู้โดยสารทั้งหมดยังคงหายสาบสูญจนถึงปัจจุบันนี้ อันดับที่สาม ปริศนาการหายไปของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ซึ่งเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย มุ่งหน้าไปยังกรุงปักกิ่งของประเทศจีน พร้อมด้วยลูกเรือและผู้โดยสารจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ชีวิต ได้ขาดการติดต่อและหายจากจอเรดาร์หลังจากทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไปได้ไม่กี่ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ อีกเลย ทันทีที่เครื่องบินหายไป ทั่วโลกต่างตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนที่ผู้เชี่ยวชาญจะตั้งทีมสืบสวนโดยเฉพาะเพื่อตามหาเครื่องบินที่หายไป ได้ตั้งข้อสันนิษฐานและประเมินความเป็นไปได้ออกมาว่า เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ น่าจะตกลงในมหาสมุทรอินเดีย และมีการออกค้นหาเครื่องบินในมหาสมุทรอินเดียอย่างต่อเนื่อง แต่ทีมค้นหายังไม่อาจพบร่องรอยใดๆของเที่ยวบินนี้เลย กลายเป็นปริศนาคาใจคนทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ มีข้อสันนิษฐานมากมายสำหรับเที่ยวบินนี้ บางก็ว่าเครื่องบินไม่ได้ตกแต่ถูกจี้ ทุกอย่างก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น เพราะการหายไปของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ยังคงเป็นปริศนาต่อไปจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่สอง ปริศนาการหม่งโลกของเที่ยวบินผีสิง Helios Airways วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้า สายการบิน Helios Airways เที่ยวบิน ห้าสองสอง มุ่งหน้าจากเกาะไซปรัสไปยังกรุงเอเธน ประเทศกรีซ พร้อมกับผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสิบห้า คน และลูกเรืออีก หก คน แต่จู่ๆ เที่ยวบินนี้ก็ขาดการติดต่อจากหอควบคุมการบินไปอย่างไร้ร่องรอย เครื่องบิน เอฟ สิบหก ถูกส่งขึ้นไปบินตามเครื่องบิน Helios Airways เหนือกรุงเอเธน ประเทศกรีซ เพื่อตรวจสอบความผิดปกติที่เกิดขึ้น ทหารที่ขับเครื่องบินรบ มองเข้าไปในเครื่องบิน Helios Airways แต่ภาพที่เห็นคือผู้โดยสารนับร้อยหลับสนิท โดยมีหน้ากากออกซิเจนครอบจมูกอยู่ และเมื่อมองไปในห้องนักบิน ทหารก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในห้องนักบิน ทหารพยายามส่งสัญญาณมือ แต่ชายคนนั้นกลับไม่ตอบสนองอะไรเลย นอกจากท่าทางที่กำลังพยายามควบคุมแผงบังคับการบิน แต่ในที่สุดเครื่องบินก็เริ่มเอียงและตกลงสู่พื้นด้านล่างอย่างรุนแรง การระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว ทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตทั้งหมด ไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์ครั้งนั้นก็มีคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Helios Airways อะไรคือสาเหตุของเครื่องบินตก แล้วทำไมผู้โดยสารทั้งลำถึงหลับสนิทคาหน้ากากออกซิเจน และทำไมชายที่ห้องนักบินไม่สลบเหมือนคนอื่นๆ หากใครมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ อันดับที่หนึ่ง ปริศนาการหายไปของอเมเลีย เอียฮาร์ต อเมเลีย เอียฮาร์ต ชาวอเมริกัน นักบินหญิงคนแรก ที่บินเดี่ยวข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกได้สำเร็จ ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะบินอยู่เหนือบริเวณเกาะฮาวแลนด์ ทางตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก พร้อมกับเฟร็ด นูแนน เพื่อนที่เป็นนักสำรวจ ขณะนำเครื่องบินล็อกฮีด อิเล็กทรา บินสำรวจโลกเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ชะตากรรมของทั้งคู่เป็นอย่างไรยังคงเป็นปริศนา บ้างก็บอกว่าเชื้อเพลิงของเครื่องบินหมดกลางทาง และตกลงสู่มหาสมุทรเบื้องล่าง บ้างบอกว่าเพราะเธอเป็นสายลับให้ประธานาธิบดี แฟรงคลินดี รูสเวลต์ จึงถูกจับไว้โดยชาวญี่ปุ่น บ้างก็บอกว่าเครื่องบินตกแถบชายฝั่งของประเทศญี่ปุ่น นักบินบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่สุด ร่างของทั้งคู่ถูกกินและย่อยไปโดยปูชายฝั่งที่มีมากมาย บางคนบอกว่าเธออาจยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งในนิวเจอร์ซีย์ แต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไปแล้ว และมีแม้กระทั่งบางคนเชื่อว่าทั้งคู่ถูกลักพาตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาวก็มีเช่นกัน เพื่อนๆคิดว่าอเมเลียและสหายของเธอไปอยู่ที่ไหน มีใครรู้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ